ในป่าดงพญาไฟซึ่งไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปเกิน3 ยาม มีคำเล่าลือมานานนับร้อยปีเกี่ยวกับเสือสมิงสัตว์ร้ายที่เคยเป็นมนุษย์ มันกินวิญญาณ กินเนื้อ และสวมร่างเหยื่อเพื่อหลอกล่อเหยื่อต่อไป แต่ไม่มีใครรู้ความจริง จนกระทั่งพรานเดชผู้มีฝีมือการล่าหาใครเทียบได้ยาก ตัดสินใจเข้าไปในป่าแห่งนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความทะนงในตัวเอง พรานเดชออกเดินทางเข้าไปในป่าเพียงลำพัง เขาได้ยินเสียงคล้ายคนเรียกชื่อเขาในค่ำคืนแรก เสียงนั้นแผ่วเบาแต่แหลมลึกคล้ายมาจากในอกของเขาเอง รุ่งเช้า เขาพบรอยเท้าขนาดใหญ่คล้ายเสือ แต่กลับมีรอยเท้ามนุษย์เดินคู่ขนานอยู่ข้างๆ รอยเท้านั้นนำไปสู่ต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีเลือดสดหยดอยู่ตามโคนต้น เขาพบหญิงสาวคนหนึ่งยืนเปล่าเท้าอยู่กลางป่า เธอบอกว่าเธอหลงทาง และขอเดินทางไปกับพรานเดช แต่ในตาของเธอเป็นสีเหลืองเรืองแสงยามค่ำ พรานเดชทำกับข้าวให้เธอกิน แต่เธอไม่แตะต้อง เขาจึงลิ้มลองเอง แล้วก็พบเศษเล็บมือมนุษย์ในเนื้อชิ้นหนึ่ง เสียงขำต่ำๆดังขึ้นจากหลังเขา คืนต่อมา เขาถูกปลุกโดยเสียงคำรามของเสือ แต่เป็นเสียงที่เปล่งเป็นคำพูด
เจ้าก็เหมือนข้า แค่รอเวลา
เสือตัวใหญ่สีดำลายเลือดจ้องเขาจากเงาไม้ ภาพในความฝัน เผยให้เห็นอดีตของพรานเดช เขาเคยฆ่ามนุษย์ในคราบเสือสมิงและกินเนื้อพวกมัน เขากำลังจะกลายเป็นหนึ่งในนั้น และเขาลืมสิ่งนั้นไปนานแล้ว ในคืนสุดท้าย ป่าทั้งป่าตื่นขึ้น ใบไม้กระซิบ เสียงหัวเราะของคนที่ตายไปแล้วดังก้อง เสือสมิงตนจริงปรากฏ มันคือเขาเองในร่างอนาคตในที่สุด วงจรก็สมบูรณ์ หลายปีต่อมา นักเดินป่าบอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบชื่อของตัวเอง และมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ผิวแตกลาย ลมหายใจเป็นคำราม ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวผมจะมาทำเรื่องยาวๆนะครับ